สวัสดีครับ เราอยู่กันที่สปริงเวย์นะครับของเขื่อนลำปาวนะครับ เมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นแนวปลานะครับ นี่ครับน้ำใสนะครับ มีเด็กๆเล่นได้ครับ เพราะว่า น้ำไม่ลึกนะครับ น้ำไม่ลึก นี่ครับ มีเด็กเล่นด้วยครับนี่ครับ เป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารซึ่งนั่งทานได้นะครับ นั่งริมน้ำอย่างนี้ครับ มีเด็กเล่นอยู่ครับ น้ำใสนะครับ น้ำไหลมาจากเขื่อนลำปาวครับ ก็นี่ครับ มีห่วงยางให้เช่านะครับ มีชูชีพ มีห่วงยางครับผม นะครับ มีอาหารก็เมนูปลาหมดเลยนะครับ เมื่อกี้ผมดูแล้วมีแต่ปลา ไม่มีเมนูส้มตำลาบก้อยอะไรไม่มีนะครับ <laughs> มีแต่ปลา ทุกอย่างนะครับ ปลา ก็ ครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับ สะพานที่ว่าเป็นถนนเลียบเขื่อนนะเลียบสันเขื่อนมาเลยครับ ก็นี่ครับ ก็จะพาชมนะครับ บรรยากาศ นี่ก็จะเป็นร้านขายอาหารที่ก็จะ มีเสื่อมี ที่นั่งครับ นี่ครับ ก็น้ำใสดีนะครับได้เลย สามารถเช่าห่วงยางเช่าชูชีพ นี่ครับ พาเด็กๆมาเล่นได้นะครับ มันหยุด นี่ครับ น้ำใสสะอาดดีนะครับ ก็ไหลมาจากเขื่อนนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นสันเขื่อนนะครับ ก็นี่ครับ ก็จะเป็นร้านอาหาร นี่ครับเป็นชูชีพ เป็นห่วงยาง ข้างบนก็เป็นร้านอาหารนะครับ ก็สามารถ บริการเสิร์ฟข้างล่างเลยครับ นั่งข้างล่าง นะครับ วันนี้วันสงกรานต์ปี 64 นะครับ เรา ผ่านมาส่งงานแถว เขื่อนลำปาวนะครับ ก็ เลยแวะชม จริงๆว่าแวะทานอาหารครับ แต่ว่า มีแต่เมนูปลาเลยไม่ได้ทานวันนี้ก็พอดีเดี๋ยว สถานีต่อไปก็คงจะต้องเป็นอาหารอีสานนะครับเราจะตามจุดประสงค์ของเรานะคอนเทนต์ของเราก็จะไปกินอาหารอีสาน แต่ว่า พอดีคอนเทนต์ตรงนี้มันไม่ตรงนะครับมีแต่อาหารเป็นปลาหมดเลย เมนูปลา เราเลยไม่ได้ทาน ก็เดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศครับผม นักท่องเที่ยวน่าจะกำลังเริ่มมานะครับเพราะตอนนี้ประมาณนัก10 โมง10 โมงกว่าๆนะครับ ก็ เนี่ยก็สวยอยู่นะครับ ครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมตรงใต้สะพานตรงนู้นนะครับ นี่ครับเป็นเสื่อ นี่เป็นนั่งทานอาหารนะครับ นี่ครับ นี่ว่านั่งทานอาหารก็จะนั่งดู สวยนะสวย นี่ครับ ทางเดินลงมานะครับ ข้างบนเป็นร้านอาหารก็เดินลงมา ก็จะมีนะครับกรุณาใส่หน้ากากอนามัยก่อนเข้าร้านนะครับห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาในร้าน นี่ครับนั่งได้ไม่เกิน3 ชั่วโมงนี่ครับ สวยนะครับสวยนี่ครับตรงนี้เป็นสันเขื่อนนะฮะ สันเขื่อนเขื่อนลำปาวนะครับ สวยนะสวยตรงนี้จุดนี้สวยดี จริงนั่งทานอาหารตรงนี้ได้จะแจ๋วมากเลย แต่เมนูดันมีแต่ปลา ก็ นี่ครับ เป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะริม
โอ้ ปลา
นี่ฮะ
เมื่อกี้ได้ไป5 ตัวแล้ว
ได้ปลาอะไรลูก หืม
ผมเอาไปไว้ ในน้ำครับ ไว้ในน้ำได้5 ตัวคุณละครับ
ได้ปลาหยัง เออปลาหยังลูกได้ปลาหยัง
ปลาขาพองครับ
ปลาอะไรนะ
ปลาขาพองครับ
ปลาคาบกองตัวใหญ่ไหมอะ
นี่ตัวเท่านี้ครับนี่
โอ
ผม้เอาไปเลี้ยงมันขี้เงี้ยเท่าตีนขี้เงี้ยนี่นะครับ
โอ้ครับครับครับโอ้เก่งเก่งมากเก่งมาก
ก็ไปปิ้งกิน ก็ไปปิ้งกินนี่
โอ้เอาไปปิ้งนะเอาไปปิ้งกินนะลูกนะโอ้โห เก่งจริงเลยลูกเอานี่ น้องเขา หาปลานะนี่น้อง โอ้นี่ครับ นี่ก็จะมีลอตเตอรี่มาขายด้วยนะฮะก็ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันได้นะ <laughs> โอ้บรรยากาศดี อันนี้จะเป็นสปริงเวย์นะน้ำที่ไหลออกมาจากเขื่อน เดี๋ยวเดินไปดูสปริงเวย์ใกล้ๆครับ โอ้โอ้เก่งจังเลยลูกโอ้ได้แล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปชม สปริงเวย์นะฮะ โอ้สองตัวแล้วโอ้โหเก่งจริงเลยลูก จะเป็นที่นั่งทานข้าวนะครับ ก็จะบรรยากาศแบบนี้นะครับนี่เห็นเนี่ยมีร้านข้างบนครับเป็นร้านอาหารที่ก็นั่งทานข้างบนได้นะครับ ถ้าไม่ของข้างล่างก็เป็นที่นั่งทานข้างล่างมองลงมาข้างล่างเหมือนกัน นี่ก็เป็นที่นั่งทานข้างล่างนี่บรรยากาศริมน้ำลงเล่นน้ำนี่ครับ นี่อยากมองไปที่ตรงโน้นเนี่ยนี่เป็นโอ้ร้านอาหารตลอดนะครับตลอดแนวเลย ตอนนี้ก็จะเป็นที่กันนะกันหินสไลด์ลงมานะฮะตรงนี้ ก็จะเป็นตาข่ายนะตรงนี้เป็นตาข่ายหมดเลยนะ กันหินสไลด์ลงมาครับผมนี่จะเป็น นี่ครับนี่ก็มี นี่ครับเดี๋ยวพาไปให้เห็นสปริงเวย์ใกล้ๆนะ นี่สันเขื่อนนะสันเขื่อนลำปาว น้ำช่วงนี้ยังไม่เยอะนะคือน่าจะ 30-40% ของเขื่อนนี้นะตอนนี้เมื่อกี้ผ่านมา